ที่คุณขับหนีผมอะแล้วผมต้องไล่
โหหนีลงน้ำด้วยนะประเด็นอะ
ใช่เราต้องไปร้านกันต่อมันมาเสีย
เยี่ยมบอกว่า
แทงเลยแทงเลยแทงเลย
แลนมันอยู่ไหนอะพี่
ไปแล้วไหน
แลนเหินโอเวอร์
ว่าตามอยู่นะว่าตามอยู่ไอหัวแดง
เฮ้ยไม่ต้องแล้วมาเลน
เฮ้ยทิ้งทุกอย่าง
มันเลยมันมันเยอะกว่า
ว่าตามอยู่
เฮ้ยก็บอกว่าปล่อย
มีใครมารับ
ปล่อยปล่อยตามตามมาขึ้น
ว่าจะ
จะจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
ล้อหลอก
อะไรนะครับ
อันนี้จะเอาเรื่องขโมยรถหรือว่าจะเรื่อง
อ่ะเดี๋ยวรอคุยทีเดียวเลยก็ได้ครับ มันตอนนี้มันเดี๋ยวให้เพื่อนปล่อยเดี๋ยววะ
มันมาไม่ได้อะมันบอกอยู่ในวอลมันมาไม่ได้
ฮัลโหลปล่อยไปเลย เขาจะมาเคลียร์
มามามาแลนนะเดี๋ยวว่ามาปล่อยเลย
เราเพื่อนมันมาไล่กูปะเนี่ย
รับก่อนพี่ดิ
มัน มีคนในรถ
ก็ครับปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว
เรื่องเอารถผิดเป็นเป็นผมเองอะแต่ว่าผมขอโทษไปแล้วนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวรอคุยทีเดียวเลยครับเพราะว่าไอ้ไอ้รถผิดไม่อะไรครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องตอนหนีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าตัวของนั้นมาคุยดีกว่า
แลนนี้มารวมแลนนี้มารวมแลน
กูให้โอกาสมันเดี๋ยวกูต้องแทงมันนะ
โอเวอร์นะมาแลนโอเวอร์นะมาแลนโอเวอร์นะ
แลนโอเวอร์ใช่ไหม
ไอ้ลิเอ็งมาคุยกับมันนะไอ้ที่มันหนีเองที่มันอะไรเองอะ
ได้ได้
เดี๋ยวให้นักเจรจาลีโอเจรจาเลยครับพี่ชาย
ฮะพี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะดิ
แลนอะไรวะตรงโอเวอร์แลน
ก็มัวส่งไปเลยไปถามเพื่อนเอา
โอเค
ชัวร์ชัวร์แล้วแบบที่มากดแล้วนะคือเขาพูดใช่ป่ะ
มึงทิ้งทุกอย่างอย่างเนี่ยไอเอ็กแล้วก็มานี่
รถหนึ่งกำลังมา
ในบริเวณนั้น
เอาติดต่อไว้ต่อไปเปล่าละ
หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์
กระสุนที่สภาไม้ห้าสิบนัดแจกเพื่อนละเผื่อมีเหตุฉุกเฉิน
ยังไงนะก็คือสมมติว่าถ้าเราใช้ก็คือคนก็คือเราวิ่ง
แป๊ะอย่าลืมใส่กล่อง
ฮัลโหลใครใครใครไม่มีของฟังกูนะฟังกูฟังกูเบลเบลล่างเบลล่างไม่ต้องกระโตกกระตากกระเติก
ไม่ไม่ไม่ต้องเซตเล่ามันก็เซตกันไปเยอะแล้วเนี่ยมาเลยมาคุยเลย
โอเคงั้นไม่มีอะไรต้อง
ไม่ต้องเซ็ตหรอกใช่ไม่ต้องเซ็ตหรอกเพื่อนไม่มีอะไรหรอก
ให้ทุกคนแล้วอะอยู่บนรถหรอกจากเมื่อวานเล่น story ก็ไม่น่าหมดอะ
เพื่อนหายไปไหนสามอะ
เปิดเลยเดี๋ยวให้มันเปิดอ่ะไม่มีอะไรเยอะอยู่แล้ว
เออสะพานปลานะ
รีบมาคุยมาเพื่อน
ได้ได้ได้ผมรับให้เย็นก่อน
มันเต็มแล้วเลยนะรีบมาดิใครไม่มาน่ะ
เป็นมากูรออยู่
ไปสี่คนนะเพิ่งเพิ่งได้รถจากพวกประชาชน
บนร้าน
ใครใครใครมีปืนอ่ะขึ้นอาอีกได้นะเดี๋ยวพี่ลง
มึงก็มีรถดิ
ไอ้หลุยมีไอ้หลุยมีกี่แม็กอะคอยหน่อยดิกูมีกูมีสามสิบนัดเอง
เอาขนาดละขนาดละ
เอาตัวตายก็ตายยากอ่ะเอา
กระสุนในปืนกูมีแค่สามแปดนะกระสุนในปืนอ่ะ
เออ
ไล่แม่ไล่ยิงไป
ป้องกันตัวไว้ก่อน
ไปเหรอว่าปืนโดนยิงไกล
เอาขนาดละขนาดละแจกขนาดละ
แม่งแม่งทำเป็นพูดเล่นด้วยเฮียกูจะหลุด
ไม่เขาไอไอคนที่ขโมยไอคนที่ขโมยรถเขาขอโทษเราคุยเรื่องเรื่องปลายเหตุเลยที่มันขี่รถหนีแล้วก็มาไล่บัม
ไอคนนู้นน่ะไอคนนู้นน่ะไอเด็กเกียนไอเด็กเกียน
ที่มันกินเกียร์
ผมแทงมันมาแล้วไอ้ตัวขับรถเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละมึงก็บอกไปเลยว่ามันพูดล้อหลอกแล้วก็ขับรถหนีแบบเหมือนจะจอดคุยแล้วก็อยู่ดีก็ขับรถหนีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หนีลงน้ำที่อะไรก็ชนอีกอะไรก็ว่าไป
ไอไอไอบูชูเป็นไอบู
เอ๊ะมันมันมันเหมือนเรื่องเซตเลยป่ะ
เออเซ็ตลง
ก็เซ็ตดิเซ็ตก็เซ็ตดิไม่เป็นไร
โดดลงน้ำนะ
ไอ้หลุยเพื่อนเราก็เยอะอยู่นะคุยได้
ไม่รอไอ้เจ้าตัวตรงนู้น
มานะมานะสี่คนถึงไหม
ให้มาเลยมึงพารถ
มาเล่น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 
โอเคโอเคโอเค
ใช่ผมพา
แต่ว่า
เด้งกลับนะ
อีลิทตัวตัวตัวที่มึงใครยิงตกอ่ะไอ้ไซยิงตกตัวแรกอ่ะไอ้ตัวที่ใส่หน้ากากหมาป่าหัวขาวอ่ะอันนั้นมันตัวนั้นถืออาวุธลงมาเลยนะเหมือนเล่นอ่ะ
มีมี
เลยเลยเลย
ครับ
เพราะตอนกูยิงกูก็ไปไล่ไล่ต่อ
ใช่เลยไหมครับ
ใช่ครับผมตายก
ขอขอคุยหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
มันเกินห้าทีกูเอาไว้ห้าห้าที
ว่าไงครับพี่
ครับอ่าพอกดใช้ปุ๊บจะไปจุ่มก็ต้อง
ขอโอกาสพี่สักวันสองวันได้ไหมพี่ขอตี
โหไม่ได้เลยดิเพื่อนมันเดือดจัดเลยตอนเนี้ย
ไม่ได้โอ้น้องมันไปทำอะไรอ่ะ
ไม่พี่มัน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 ท้ายเกมพี่มันท้ายเกมมันมันไม่ใช่จังหวะที่ขโมยรถมัน
บอกว่า
เอ้บูเป็นไรติดคอ
ไม่เดี๋ยวเราไปต้องไปรอคุยดีกว่าคือผมไม่ได้เจอไงคือมันเพื่อนเพื่อนมันเจอไง
แล้วที่ที่บอกว่าล้อหลอกนี่คือ
ไม่ไม่ไม่มันมันมันมีคนขับหนีแล้วก็มาไล่บัมพวกผมน่ะ เดี๋ยวไปคุยดีกว่าพี่เดี๋ยวไปคุยตรงนู้นดีกว่าเพราะเพราะผมก็ไม่ได้ไม่เห็นอะ
ไม่มีแต่ขับหนีแล้วโดนจิกล้อแล้ว
นั่นแหละขับหนีนั่นแหละพี่คือมัน แล้วก็ลงน้ำไม่มาคุยเลย
ตอนแรกตอนแรกเห็นคุยแล้วว่าไม่ไม่ติดอะไรแล้วใช่ไหมแล้วก็ขึ้นรถแล้วกำลังไปเลยไงตอนน้องมันก็บอกขอโทษ
ไม่คุยกับผมคือมันไม่ได้อะไรพี่คือผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไงคือต้องไปคุยตรงนู้นไง
เพื่อนยังอยู่โอเคได้
อ่า มามาคุยตรงนี้ได้มา
มึงพูดนะเอ้ย
พี่โลพาพี่ไปคุย
แทงมันดิเดี๋ยวกูเปิดไหมกู
พาพี่โลพาพี่รีบไปคุยนะไปคุยกับเขาอะ
เราคุยกัน
รอก่อนรอ
คุยก่อนอย่าเพิ่ง
คุยก่อน
คุยเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยว
ตอนนี้อย่างนี้มานานแล้ว
ช่วยเสริมคุยก่อนเลย
สิครับ รถประมูลผมมันเหมือนรถเราเหรอ
บูนะชูไปอะบู
เดินเขาอะไรเงี้ย
มันมันมันแยกไม่ออกขนาดนั้นเหรอครับระหว่างรถประมูลกับรถธรรมดา
ผมไม่ได้ไม่ได้สังเกตครับ เรื่องรถอะครับผมขอโทษไปแล้ว
อันนี้ อันนี้ขอโทษที
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยโรเจอร์
ผมไม่ได้สังเกตจริง
แล้วขับหนีทำไมครับ
ขับหมายถึงอะไรครับ
ขับหนีผมทำไมครับถ้าถ้าถ้ารู้ว่าตัวเองไม่ผิดแล้วขับหนีไหมครับ
ขับหนีเอาผ่านเหรอครับ หรือว่าหรือว่าเรื่องอะไร
ที่คุณขับหนีผมอะแล้วผมต้องไล่คุณอะ
ไม่ตอนแรกคิดว่ามันเหมือนจะจบแล้วนะครับ แล้วก็ขอโทษขออะไรกันไปเพราะว่าฝั่งคนก็พูดพูดจาอันนี้ไม่ด้วยเพราะรู้ว่า
ไม่พี่แต่มันมันจะจบได้ไงคือพวกผมไล่ตามไล่ยิงเลยนะแล้วก็หนีโอ้โหหนีลงน้ำด้วยนะประเด็น
ตอนตอนแรกไม่ได้เรียกด้วยไง แล้วโดนยิงล้อ
อ้าวแล้วพี่จะหนีทำไมพี่ไม่จอดอ่ะมันคือแบบ
ทำไมไม่หยุดคุยครับถ้าแบบคิดว่าไม่ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มันแยกไม่ออกขนาดนั้นเลยเหรอครับอยากตาสว่างไหม อ่ะมันแยกไม่ออกขนาดนั้นเลยเหรอ
น้องน้องมันโดนบัฟด้วยแหละครับเพราะน้องน้องก็คิดว่าโดนไปก็น่าจะอันนี้ครับ
ดูมันกัน
แล้วเกี่ยวอะไรกับโดนบัฟครับ
ก็ก็โดนบัฟ
แล้วจะจะ
มันเหมือนไม่ได้ไม่ได้เรียกถึงตอนตอนที่ว่าเรียกให้ลงรถอะครับเอาขึ้นรถผิดก็ขอโทษไปแล้วครับเพราะว่าสีรถมันเหมือนกันบางทีไม่ได้ดูรถอะครับ
ขึ้นรถผิด แล้วขับหนีไปอย่างนั้นเลย ไม่คุยอะไรเลยใช่ไหมครับ
แจ๊ด
เจ๊ดำมัน
ดำเออนะพี่ช่วย
ผมผมคิดว่าขอโทษเรามันจะจบไหมครับเพราะว่าเรื่องก็คือขับเอาเอารถไป แล้วเอามาคืน
มันก็เล็กอะครับแต่ตอนนี้มันไม่เล็กแล้วไง
เอออย่าคิดเยอะเลยแทงไม่ได้
อย่าเพิ่งรอก่อนนะต้องคุยก่อน
รอหลุยก็ได้
แป๊บแป๊บ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไม่ตรง
ตอนแรกคุณคิดว่ามันจบอะแต่คุณขับหนีทำไมอะทำไมไม่คุยให้มันเสร็จอะ
พักสักทีเลย
แล้วยิ่งยิงล้อแล้วยิ่งหนีทำไมอะ
พี่อย่าเราไอ้บูอยากนะ
ก็ผมไม่ได้ยินว่าฝั่งคุณบอกให้หยุดนะครับนึกว่ายิงผิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่น
โทษไม่ไม่ครับไม่ใช้คำนี้ไม่ได้ครับพี่พี่แหนมคือคือหนีลงน้ำเลยหนีขึ้นเขาลงห้วยลงน้ำทั้งที่พวกผมตามอยู่และยิงตลอด
เอ๊ะจอดลงน้ำพี่ไม่รู้เพราะว่าพี่
อ่าใช่เพราะ
ขึ้นขึ้น
เพราะว่า
พี่โดนโซนหน่อง
เพราะว่าพวกพี่ลงน้ำกันใช่หนีลงน้ำเลยไม่คุย
คนที่ชื่อเฟอร์อะไรนะเฟอร์ลินหรืออะไรนะเฟอร์อะไรนะ
อย่าคิดเยอะแทงแม่งเลย
เฮ้ยมันย่อหลบโอ้ยเอ้ยเป็นเอ้ย
คือพี่จ้องไงครับพี่
มึงรู้เหรอคือใคร
ฝั่งพี่ถ้าทำอะไรผิดไปก็ขอโทษนะครับที่ช็อตที่ว่าขึ้นรถหนีขับหนีไม่ได้ตั้งใจจะขับหนีครับก็ตอนแรกขอโทษไปแล้วคิดว่าจะไม่มีเรื่องอะไรกันเนี่ยไม่ได้รู้ว่าจะให้หยุดรถด้วย น้องมันก็เลยขับไปมั้งครับ
แล้วแม่งเสียเวลาผมมาดิ
ทางพวกผมไม่รับครับ
กว่าจะหารถผมอะแม่งเสียเวลาจัดเลย
คืออย่างนี้เนี่ยคือถ้าแบบว่ามาบอกเลยอะยังพอเข้าใจอยู่แต่นี่คือน้องผมมันต้องโพสต์ทวิตบอกไงแล้วถึงจะรู้ตัวว่าแบบเอารถผิดไปอะ มันมัน
พูดไปกันว่าเป็น
มันไม่
ร้านใหญ่อะไร
ไม่เป็นเท่าไหร่
แล้วตอนนั้นพี่ผมรีบไปร้านใหญ่ด้วยไง
ใช่แล้วต้องไปร้านกันต่อมันมาเสียผลประโยชน์
สีชมพูครับ
นั่นแหละ
ได้ได้ได้ครับพี่
เอาเอาแบบนี้ดีกว่าครับทางทางโค้ชอยากให้ผู้ผมชดใช้เป็นยังไงดีกว่า
ห้า M ครับ
เอาอย่างงี้ถ้ามันบอกไม่จ่ายปุ๊บมึงแทงเลย
ถ้าไม่จ่ายก็เล่นนะครับ เอาไงครับพี่สองทางเลยเพราะว่าคือผมก็บอกมุมไปหมดแล้วคือมันคือ มันก็หนีอะครับพี่หยกเอ้ยพี่แหนม
หนึ่งแล้วตอนหนึ่งแล้ว
คือผมไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรด้วยกับสายสี่เลยครับแต่ มันมันจอดก็คือจบแล้วอะ
แต่แต่ Five M มันเยอะไปนะ
เอางั้นก็
แค่ร้านใหญ่อะ
Five M แล้วก็เสียของอะมันก็เยอะกว่าหรือเปล่า ถ้าเลือกจ่ายมันก็จะคุ้มกว่า
เอาอีกแล้วตั้งแต่เซอร์ตั้งแต่นี่ยังจะทุกคนเลยเนาะ
ไอ้นี่หัวการตลาด
ไอ้ที่นี่หวยหวยเชฟนะ
เล่นกันไปไหนจะค่ากระสุนอีกค่ากระสุนค่าอะไรเยอะครับ
ใช่รวมๆไปมันเสียเยอะกว่าที่ต้องจ่ายห้า M อีกนะ
ไม่เอาเดี๋ยววันนี้ครับโดนห้าสิบห้ารอบที่สองอีกไม่เอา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 เดี๋ยวพี่ยอมให้เองเดี๋ยวพี่ยอมให้ดีเลยดีกว่าเลยน้อง
มันบอกเราไปคุยสภาได้จ่ายห้าแสนกูได้ยิน
ไม่ไม่เมื่อกี้บอกว่ามึงมึงไปคุยสภา
เป็นที่อะไรสันลิเป็นที่อะไร มันหนีลงน้ำโอ้แล้วนี้มันเอาไม่หนีลงน้ำ
เฮ้ยหลงกูได้ยินว่าห้าแสน
มันหนีมันหนีลงน้
หลงกูได้ยินว่ากูฉุด
ยิงไปเลย
กดมาดิยิงกดมาดิอ่าไปดิไป
ำเอาปืนดิถือปืนมากดตรงน้ำดิถือปืนมากดตรงน้ำดิตรงน้ำเนี่ย
กดน้ำกดน้ำกดกดกดดิกดไปไปนู่นเลยอ่ะเหี้ย
ไปไหนแล้ววะ
ไกลเลย
เฮ้ยมีตรงนี้อีกไหนวะ
พวกเซตฉลาม
มึงหนีดิมึงหนีดิมึงหนีดิ
เอาปืนมากดมาดิเอาปืนมากดมาดิเอาปืนมากดมาดิตรงไหนวะ
ไม่ไม่
ยิงกูใครยิงกูพี่กูน่ะเป็นปลาฉลามเลยนะกูมา
ไปจากฝั่งนู้นไปจากฝั่งนู้น
ไปดักดิไปดักดิ
ไปจากฝั่งนู้นดิไปจากฝั่งนู้นดิ
หัวหมอแล้วแต่มันไอ้เกียมันหัวหมอนะมันเลยปอกไม้นะไอ้หลุยมันแกล้งเคลียร์มาหน่อยนะ
ยิงกู
หัวชมพูหัวชมพู
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงไอ้ควาย
อะไรแหละเป็นปลา
ขออนุญาตถอด skin นะขออนุญาตถอด skin นะตรงนี้
นี่แหละเลย
จะหลุดไอ้เหี้ย
หลวงพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวไปสภา
ขออนุญาตถอด skin นะ ตรงนี้คือมีแต่ปืนปืนเรียวตันนะ ขออนุญาตถอด skin นะ
เฮ้ยเพื่อนมึงเฮ้ยมึงยิงกันเองทำไมเฮ้ย
ไม่ได้ยิงนะ
ไม่ไม่เลยเดี๋ยวกูไปดักให้กูดักให้ไอไอแลนเนี่ยแลนแลนเทาอ่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะ
มันตายยัง
อะไรเด็ก
ไอ้กูเจอนะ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 มันจะ
ไหนวะกูหาไม่เจอฮัลโหล
กูยิงแล้วกูยิงแล้ว
ไปพอแล้ว
คุยแล้วคุยแล้ว
ไปมาเถอะไปไปสภาไป
เอาศพไปเลยเอาศพไปเลยเอาศพไปเลยศพไปเลย
เอ้ยอุ้มศพไปสภาดิอุ้มศพไปสภา
มึงสอบเป็นสภาดิไอ้เหี้ยทำผิดไม่ไม่ยอมจะให้ไปจ่ายห้าแสนไป
มันหมอมันหมอมันจะหมอ
เป็นเหี้ยเหี้ยมันแม่ง
อะไรเนี่ยกูอย่างเงี้ย
ปัญญาอ่อนเหี้ย
ไอ้ไอ้ไอ้ที่ไหนอ่ะ
ไปสภาเราแจกแค่
เอารถไปแลกกูรถประมูลแรกรถรถสภาจะหลุด
ไอ้นี่รถใครเนี่ยอันนี้รถใครเนี่ยฮัลโหลนี่รถใครเฮ้ยอันนี้รถใครไอ้เว้นไอ้เหี้ยลงดิ
มารับเรือหน่อยดิเฮ้ย
ศพมันยังเหลืออยู่เลยนะเอ้ยครับ
อันนี้รถไอ้บูรถไอ้บูรถเหลือง
โอเค
ขับเรือมา
ใครขับเรือ
ใครขับเรือ
ใครขับ
ใครขับเรือขึ้นมามันได้
วิเศษไอ้ลูกดิ๊กมึง
เฮ้ยใครขับเรือขึ้นมา
ไอ้เรามาเบิกไอ้เรือห้าร้อยโลตามมาเลย
กูเพื่อนโหลโหลใครเอารถกูไปอ่ะ
เอ้ยไปขึ้นเอาคันอื่นเลยเพื่อน
กูไม่มีรถขับ
ฮัลโหลน้อง
ไอ้สัตว์ใครมันไปบูเอาขับเรือมา
ไอ้แม่งแบบ
ไอ้เหี้ย
ยาว
เอ้ศพเต็มเลยเนี่ย
ไอ้ศพเยอะมากเพื่อนอุ้มมา
เหลือเข้ามาหน่อยดิเฮ้ย
อุ้มศพให้หมดเลย
เต็มเลยเนี่ยอยู่แลน
ไอสัตว์ใส่สี่เฮียไอสัตว์ใส่สี่เพื่อนกูต้องเสียเวลาขับเรือเนี่ยบูขึ้นมาเนี่ยมึงรู้ไหมต้องเหนื่อยขนาดไหนเนี่ย ไอ้เหี้ย
มันเหลี่ยมผมได้ยิน
เอาเรือกลับดิเอาเรือกลับดิ
เจได้ไหมรถแม่งตกตกแมปแล้วไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยฮัลโหลครับ
ก๊อฟพี่อยู่หน้าเรา
เมื่อกี้
โอเคนี่สายสายสายเรือสายแน่นอน
อ๋อเลยโอเคครับโทษทีครับ
เฮ้ยแต่ตอนเราเลยเนี่ยแต่ตอน
อะไรตะหลุยตะหลุยยาวไหมล่ะ
เฮ้ยเอาปะล่ะ
เอางี้วันพุธไปเลยเลยไหมล่ะวันพุธ
วันนี้เลยไหมล่ะ
วันนี้ไม่ว่างวันนี้ดีอยู่
ได้ครับผมได้ครับ
วันพุธสกิดมาได้เลยนะ
ได้ครับผม
ล็อกแค่อยู่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งอ่ะ
ได้ครับมาเลยครับมาเลยครับ
ไม่นัดสาวหัวกันตลาด
เฮ้ยแต่ตอนเรากูนะแต่ตอนเรากูนะแต่ตอนบอกวันวันพุธอยากอยากเล่น
ไม่ไม่ถามตาตอดิวันนี้จบกับนี่เอาเลยไหม
ไม่รู้ว่าวันนี้แต่ตอนเราอ่ะถ้าถ้าจบปุ๊บยื่นเลยแหละไม่มีโปรเทคอะ
เอาเอาฉุนฉุน
ตาตอตามเลยไหม